พี่ขอตัวทำงานก่อนเด้อ มีเพื่อนแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ตุ่ม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ตุ่ม พี่ตุ้ม ขอบคุณน้องจูนสบายดีบ่ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพบุตรดีนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณพี่ตุ่มนี่ เอ้ย แล้วก็มีไอติม ไอติมนี่พร้อมกุ้ง เอ้ย ตุ่มแม่นบ่ ถ้ากุ้งจำ กุ้งประมาณนี้แหละจ้ะ 2 ชั่วโมงบ่ขึ้นเลยจ้ะบ่ขึ้น บ่ขึ้นเลย สวัสดี3 ล้านดวงตาเด้อจ้ะเด้อทักทายกันเด้อโอ้น้องจูทักทายพี่โอเนาะจ้ะเนาะพี่โอลูกสาวเพิ่นเข้าโรงพยาบาลจูผ่าตัด something นี่ล่ะเพิ่นก็เลยกดไลค์ก็ได้เด้อจ้าว่าซั่น <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อ4 ล้านดวงตาเด้อจ้ะบ่หลายเลยแป๊บเดียวกูเฮ็ดแป๊บเดียวกูคิดว่านะ รีบโอไปล้างเห็ด มันก็ผ่านไปละ3 วินาทีมันก็ได้แล้ว3 วินาทีขึ้นนะแม่จ้ะเอาอย่างหลายให้ถึง10ถึง10ขอบคุณนะคะคุณขอบคุณหลายๆจ้ะคุณเจริญยังนั่งอยู่น้ำกุ้งนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะมาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบใจหลายๆเด้อจูขนาดอยู่ฮอดเมืองอันไทยก็ยังได้มานั่งเฝ้าแย่เนาะจูเอ้ยกำลังใจให้นะคะพี่โอแบบว่าอันบ่แม่นจดหมายดอกเป็นอีเมลส่งมาเพราะว่าของกุ้งกุ้งบ่ยอมสะสมสตรีมได้จ้าปวดขาเนาะมื้อวานนี่ซัด2 ชั่วโมงเด้อมื้อวานนี่ผู้เดียวเก่งคัก <laughs> เพราะว่ากุ้งอันนี้เพราะว่ากุ้งใช้อันกุ้งก็เฮ็ดไปซะล่ะเนาะจูเนาะจักสิว่าจั่งใดก็เฮ็ดไปขอบใจจ้าจูก็เฮ็ดไปซะล่ะเนาะจูเนาะจักสิว่าจั่งใดก็เฮ็ดไปขอบใจจ้าจูเฮ็ดเลยคลิปหยังก็ได้เฮ็ดไปโลดได้เฮ็ดดู๋ๆเขาก็ให้เราเอง ขึ้น500หนึ่ง กุ้งบอกงงมาก ว่าเอ้า อิหยังคือสิขึ้นน้อยแท้ กุ้งคิดอยู่ ขึ้นน้อยมากค่ะเมื่อวานเนี่ย กุ้งขึ้นตอน ได้ สวัสดี 7 ล้านดวงตา Hi Chelsea, how are you? สวัสดีเด้อจ้าเด้อ ทักทายทุกคนเนาะจ้าเนาะ มาจ้า มาคอมเมนต์ มาเว้านัวหัวม่วนกัน สิได้กลับบ่คือกัน เพราะว่ากุ้งก็บ่รู้เนาะ สงสารลูกแหม ว่าสิได้ ว่ากุ้งขยันอยู่เดะ แต่ว่ากุ้งเฮ็ดนี่อาทิตย์ที่ 3 จ้ะ แต่ว่ากุ้งผ่านหมดทุกอย่างแล้วเด้ กุ้งผ่านเรียว กุ้งผ่าน แม่นอีหลีเด้ สวัสดีค่ะ พี่ทิพย์สำบายดีบ่น้อ แวะมากดไลค์ แล้วก็พา ได้กาแฟหรือยัง คุณ ยะ อีก 5 นาทีนะ แป๊บเดียว สู้ๆ บ่เป็นหยัง สู้ๆ สู้ๆ จ้า ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ ทีแล้วเนี่ย แป๊บเดียว ฉันพยายาม ฉันกำลังแล้วค่ะ สวัสดีจ้า อวบสวย คนสวยก็สวยคือเก่าเนาะหล่า อู้ ขอบคุณค่ะพี่ตูม ขอบคุณหลายๆ จ้า ไม่นานเกินรอ ถ้าทำตั้งนานนะคงจะเสร็จแล้ว มีกระต่ายสองตัวนะเนี่ย มาอยู่เป็นเพื่อน หลาย เที่ยวให้สนุกเด้อ อยู่เมืองไทย กินเผื่อเอื้อยนำ กินทุกอย่าง เลยเด้เธอ ฉันอยู่ป5/3แล้วมันบ่ยอมติ่งเลยขึ้น เมื่อวานฉันขึ้น3ชั่วโมง สวัสดีทุกท่านค่ะ มื้อวานฉันขึ้น3ชั่ว อะไรอยู่นี่จ้ะ ก็ต้องตรงนั้นให้มันได้3นาทีขึ้นจ้ะ 3 ถึง 5นาทีตรงนั้นแหละจ้ะ กินอาหารเยอะๆ เพื่อเอื้อยนำเด้อ เห็นกินบักขามอยู่ <laughs> อยากกินนำอยู่ เห็นกินบักขามหวานแหม ตาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเนาะเข้ามา สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ทักทายได้นะคะ 3ล้านดวงตา สวัสดีเด้อจ้าเด้อ บ่จ้า ใกล้แล้ว แต่มันก็บ่ยอมให้เวลากุ้งเลยจ้า เอื้อย มันบ่ขึ้นเลยเด้อ พี่ตุ้มก็เปิดโหมดอาชีพเนาะจ้า บ่ทันได้ปิดแม่นบ่จ้า พี่ตุ้ม ยังเปิดอยู่นะ โมง เมื่อวานเนี่ย บ่ติ่งเลยอะ โอ้ย สวัสดีทุกคนเด้อจ้า ว่าซั่นน้องจูว่า ขอบคุณหลายๆเด้อ มาจ้ามา ทักทายได้จ้า ย้ายคอมแป๊บนึง โอ้ ย้ายโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ จ้า เปิดไว้เลยจ้า บ่ต้องปิด เปิดไว้หั่นละ แล้วก็เฮ็ดคลิปที่กุ้งบอกนะ คลิปสั้นแหม เอ้ย ตุ้ม นิดเดียว ที่ สวัสดีค่ะ ว่าแล้ว 26 นาทีล่ะ มื้อนี้กุ้งก็สิเอาฮอด เพราะเช้านี่กุ้งได้ชั่วโมงครึ่ง มื้อนี้กุ้งก็สิเอาอีก ตอนเย็น อยู่แต่ใน มันอยู่ ไปบ้านเฮาจักมื้อ หรือว่าอยู่ 6 เดือนเลย หรือว่าจั่งใด สวัสดีนะคะ คุณสองจัน สองจัน แม่นบ่ ม่วนถืกอยู่ดอก สวัสดีค่ะ วิ จั่งซี้ สมมุติว่าเอื้อยตุ้มเฮ็ดกับข้าว สมมุติ เฮ็ดกับข้าว ปุ๊บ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  จบ โพสต์เลย เอาเป็นโตของเจ้าของ แต่วันพระบ่จ้า บัดนี้เอ้ย อันเลย คลิปหยังก็ได้ เฮ็ดไปโลด ได้ เฮ็ดดู๋ๆ เขาก็ให้เฮาเอง ดีจากคุณเจริญเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีครับ เพิ่นว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขึ้นได้เนี่ย <laughs> สวัสดีจ้าจู ขอบใจมากเด้อจูเด้อ ทักทายเอื้อย ขอบใจหลายๆ ไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ อยู่นี่นะ โอ้ หายากจู อยู่นี่หายาก หายากมาก ของแพง น้ำปลาร้าขวดหนึ่งบ่ตกขวดละ 250 บ่ได้ คุ้มมาสะสมเวลาก็ โอ้ บ่ได้เฮ็ดเวียกมาเทื่อก็เบื่ออยู่ แต่ว่าก็อดทนได้อยู่ ทนได้ ทนได้ เพราะว่า เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ เห็นกินอยู่ น้ำลาย